ในโลกโซเชียลจีนก็มีการติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมีทั้งการวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งการตั้งข้อสังเกตต่างๆนานา
ส่วนบางคนระบุเป็นที่ชัดเจนเลยว่าจะไม่ไปเมืองไทยอีกแล้วเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย บางคนพุ่งเป้าไปที่หมวกของผู้ก่อเหตุนะคะ ที่ระบุว่าเป็นหมวกของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ รวมถึงบางคอมเมนต์มีการสอบถามว่าประเทศไทยมีโทษประหารชีวิตด้วยหรือไม่ค่ะนอกจากนี้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์นะคะ เป็นภาพที่เขียนระบุข้อความว่านักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียสองคนถูกยิงเสียชีวิตในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งการที่คอมเมนต์เผยแพร่กันไปแบบนี้ยิ่งทำให้ประเทศไทยนั้นเกิดความเสียหาย และทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบกับประเทศไทยนั่นเองค่ะลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติ พ่อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และไปฝึกยิงปืนก่อนเกิดเหตุ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นโรคทางจิต และจะได้รับการคุ้มครองในฐานะผู้เยาว์ ซึ่งรู้สึกน่าขยะแขยง ทั้งหมดนี้นะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดครับกรณีเหตุยิงในมุมของผู้สูญเสีย เหยื่อผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บนะฮะล่าสุดทาง ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานครหรือศูนย์เอราวัณ ยืนยันตัวเลขนะครับผู้เสียชีวิตสองคน แล้วผู้บาดเจ็บที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลในขณะนี้นะ อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามคน โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนหนึ่งคนผอ.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฮะคุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์ได้เปิดเผยอาการล่าสุด
อาการล่าสุดก็คือตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเนี่ยยังอยู่ในโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คืออาการวิกฤตเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองคนค่ะยังอยู่ในห้อง ไอ ซียูนะคะส่วนอีกหนึ่งค้นออกมาพักฟื้นในห้องผู้ป่วยทั่วไปได้แล้วค่ะส่วนหลังจาก
ครับ โอ จากสามคนที่อยู่โรงพยาบาล ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู สองเลย
ใช่ยังโคม่าเนี่ยสองแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยอันนี้ออกมาพักฟื้นได้แล้ว
โอ้โห ครับ
ส่วนหลังจากนี้ก็ต้องดูแลแบบครบวงจรนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย
นะนี่คืออาการของผู้บาดเจ็บล่าสุดนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวจีนนะความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลรวมไปถึงที่สยามพารากอนนะวันนี้เนี่ย มีการนำดอกไม้ไปวางที่หน้าประตูศูนย์การค้าพารากอน
ค่ะ
นะฮะ วันนี้นะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย ก็เข้าไปเก็บ หลักฐานเพิ่มเติมวันนี้นี่นี่ที่เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็มีการแชร์กันใน
ก็เป็นการไว้อาลัยเนาะ
TikTok
อืม
นะฮะ เขาบอกว่าผู้ที่สูญเสียเนี่ยมี นักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็มี ชาวเมียนมาด้วยซึ่งวันนี้มีท่าทีจากสถานทูตทั้งสองแห่งนะ วันนี้ฮะบรรยากาศในห้างกลับมาเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ยังรู้สึกได้ ถึงความเศร้าอ่ะ
อืม
เพราะมันเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่นักข่าวก็ไปสังเกตดูคนที่มาใช้บริการที่ห้างสรรพสินค้านักท่องเที่ยวนะฮะ วันนี้บรรยากาศสะท้อนตรงกันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าห้างเนี่ยก็น้อยลง
ค่ะ
นะกว่าเมื่อวานและกว่าปกติทั่วไป วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมครับ พื้นที่เกิดเหตุ บริเวณชั้น เอ็ม ของห้างสรรพสินค้านะฮะ แล้วก็นี่นักท่องเที่ยวบางส่วนที่เป็นชาวต่างชาติเอาดอกไม้สีขาวไปวางไว้บริเวณด้านหน้า เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตนะฮะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้มีการเข้าไปเก็บหลักฐานฮะ
แล้วก็จะพบว่าช็อปแบรนด์เนมบางช็อปเนี่ยปิดนะคะ เพราะว่าโดนกระสุนเมื่อวานด้วย
นี่ ครับ เนี่ยเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ เนี่ยก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะอันนี้ไม่ได้ปิดห้างนะยังเปิดปกตินะครับ
ไม่ได้ปิดค่ะ
แต่ก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างบางตา
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่พอเข้าไปปุ๊บก็ได้รับความสนใจ
ค่ะ
นะฮะ นี่แล้วสถานทูตจีนวันนี้ได้มีการออกแถลงการนะครับเนื้อหาใจความสำคัญที่ออกแถลงการมามีทั้งภาษาจีนแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยนะฮะระบุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าสถานทูตจีนนะเร่งเปิดใช้กลไกฉุกเฉินตรวจสอบสถานการณ์และทำงานร่วมกับฝ่ายไทยเพื่อจัดการเรื่องนี้ ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงสุลเร่งไปสถานที่เกิดเหตุทันที เพื่อตรวจสอบสถานการณ์และไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล ขณะนี้ได้ค้นพบข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิต และได้ส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล อาการคงที่ หลังเกิดเหตุนายกไทยได้ไปเยี่ยมคนจีนที่บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีนะ ก็ได้โทรถึงท่านเอกอัครราชทูตนะหานจื้อเฉียง เพื่อแสดงความเสียใจ ในนามของรัฐบาลไทยต่อคนจีนที่เสียชีวิตและแสดงความห่วงใย ทางสถานทูตจีนเนี่ยเปิดเผยฮะ ว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยเน้นเลยว่าจะสอบสวนและจัดการเหตุการณ์นี้ตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว แล้วเสริมสร้างการจัดการความปลอดภัยทางสาธารณะเพื่อเสนอสภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยสำหรับคนจีนที่เดินทางมาประเทศไทย ในโลกโซเชียลจีนก็มีการติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง มีทั้งการวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งการตั้งข้อสังเกตต่างๆนานา วันนี้เรามีรายงานพิเศษนะคุณป๊อปปี้ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว TOP NEWS
ค่ะ
ขณะนี้เดินทางไปศึกษาอยู่ที่ประเทศจีน แล้วได้ไปติดตามสถานการณ์ในโลกโซเชียลของจีน ไปติดตามรายงานเรื่องนี้ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีเหตุกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานครประเทศไทยแล้วในนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนด้วยนะคะจึงทำให้มีการจับตามากันว่าในประเทศจีนตอนนี้มีการแชร์เรื่องราวนี้กันไปในทิศทางใดกันบ้างรวมถึงจะส่งผลกระทบในด้านลบกับประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะซึ่งหลังจากที่ป๊อปปี้ได้มีการไปสอบถามชาวจีนรวมถึงคนที่อยู่ในประเทศจีนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ค่ะหลายคนก็บอกว่ารู้สึกกลัวนะคะที่จะเดินทางไปประเทศไทยรวมถึงสื่อต่างๆภายในจีนเองก็มีการรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะคะสื่อทุกสำนักของจีนมีการรายงานว่ามีชาวจีนเสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในครั้งนี้ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะนอกจากนี้เหตุดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะก็มีเรื่องราวดราม่าเผยแพร่และมีการคอมเมนต์กันในเวยป๋อนะคะซึ่งในเวยป๋อแอปพลิเคชันของจีนนั้นมีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้พร้อมกับระบุบางคนเนี่ยระบุว่าเหตุการณ์นี้น่ากลัวจนเกินไปรวมถึงบางคนมีการยกเหตุการณ์ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะบางคอมเมนต์ก็มีการสอบถามนะคะว่ามุ่งเป้าไปที่ชาวจีนหรือไม่หรือบางคอมเมนต์ระบุว่าฝ่ายโปรจีนกลับมามีอำนาจอีกครั้งและรถไฟความเร็วสูงก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งรวมถึงตอนนี้ได้รับการยกเว้นวีซ่าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนประเทศที่สวยงามจะดูได้หรือไม่คือหมายถึงประเทศไทยและความบังเอิญนี้เกิดจากอะไรที่ทำให้เกิดผลกระทบด้านลบแบบนี้นะคะรวมถึงบางคอมเมนต์มีการสอบถามว่าประเทศไทยมีโทษประหารชีวิตด้วยหรือไม่ค่ะนอกจากนี้ในอีกมุมนึงนะคะในเวยป๋อบางคอมเมนต์ระบุว่าตัวฉันเองเคยแสดงความคิดเห็นมาก่อนแล้วก็ส่งต่อระบุในเวยป๋อไปแล้วว่ากลุ่มในไทยบางกลุ่มนั้นที่มีการปล่อยให้ยุโรปและสหรัฐมีอุดมการณ์ต่อต้านจีนเพื่อเป็นการสร้างสมดุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทรัมป์ยุโรปและสหรัฐบ้าคลั่งอำนาจมากขึ้นก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและความมั่นคงของประเทศส่วนใหญ่ในโลกไม่ดีเท่ากับจีนคุณต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลาเป็นการระบุไปถึงชาวนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยว่าต้องปกป้องตัวเองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์นะคะเป็นภาพที่เขียนระบุข้อความว่านักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียสองคนถูกยิงเสียชีวิตในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งการที่คอมเมนต์เผยแพร่กันไปแบบนี้ยิ่งทำให้ประเทศไทยนั้นเกิดความเสียหายและทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบกับประเทศไทยนั่นเองค่ะ ส่วนบางคนระบุเป็นที่ชัดเจนเลยว่าจะไม่ไปเมืองไทยอีกแล้วเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยบางคนพุ่งเป้าไปที่หมวกของผู้ก่อเหตุนะคะที่ระบุว่าเป็นหมวกของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการแชร์ภาพที่มีชาวจีนไปพบกับผู้ก่อเหตุที่สนามยิงปืนในกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่มีการโพสต์ในโต่วยินหรือว่า TikTok ของจีนค่ะ มีการเผยแพร่คลิปที่ตำรวจกำลังพูดคุยกับผู้ต้องหา โดยที่มีคอมเมนต์ระบุนะคะว่าทำไมตำรวจถึงทำให้ผู้ต้องหาดูเหมือนเป็นเหยื่อ บางคอมเมนต์ระบุว่าที่ทนไม่ไหวที่สุดคือตำรวจคอยให้ความมั่นใจว่าผู้ต้องหาจะปลอดภัย เหตุการณ์นี้แย่มาก และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนั้นจะจบลง นอกจากนี้อีกคอมเมนต์นึงระบุนะคะ ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติ พ่อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และไปฝึกยิงปืนก่อนเกิดเหตุ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นโรคทางจิต และจะได้รับการคุ้มครองในฐานะผู้เยาว์ ซึ่งรู้สึกน่าขยะแขยง ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองค่ะ พรสวรรค์จารุพันธ์ รายงานมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
คุณพรสวรรค์หรือว่าคุณป๊อปปี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งกรณีที่ชาวจีนมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าตำรวจไทยเนี่ย ไปให้การการันตีความปลอดภัยของผู้ต้องหาราวกับเป็นเหยื่อ ประเด็นนี้ก็ต้องชี้แจงว่านาทีที่ปรากฏเป็นคลิปน่ะคือตอนที่จับกุมตัวได้
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือต้องใช้วิธียังไงก็ตามให้เขาเนี่ย ไม่ก่อเหตุต่อไปอีก
อืม
นะเลยบอกว่าปลอดภัยแล้ว
กระทำโดยละมุนละม่อม
เขาใช้คำว่าปลอดภัยแล้วเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาเนี่ยคือเหยื่อ ผู้ต้องหาเนี่ยคืออาชญากร แต่เป็นอาชญากรเด็กซึ่งมีกฎหมายระบุให้ต้องปฏิบัติอย่างไร ส่วนคำพูดที่ตำรวจพูดว่าปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่การไปอารักขาผู้ต้องหาแต่การไปจับกุม เพื่อที่จะคุมให้เขาไม่คุ้มข้างต่อไปเลยใช้คำนั้น
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียนชี้แจงไปยังพี่น้องชาวจีน ไม่ใช่ว่าจะไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะ และวันนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศก็มีการแถลงผลการประชุมหารือ มาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวฮะ นี่เป็นการแถลงการเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่น ทั้งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศคุณจักรพงศ์นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวคุณสุดาวรรณ แล้วก็ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสำราญนะวันนี้ก็นั่งแถลงร่วมกัน ถึงมาตรการสามมาตรการหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะแล้วก็สังคมว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก ส่วนทูตเมียนมาวันนี้ฮะ เจ้าหน้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย นะในรายงานเนี่ยระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสถานทูตนะฮะ เปิดเผยในระหว่างที่เดินทางมาที่สน.ปทุมวัน นะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกจ้างชาวเมียนมาหนึ่งคน วันนี้เนี่ยเดินทางไปประสานการรับศพนะหญิงสาวชาวเมียนมาจากเหตุการณ์ดังกล่าว และได้เปิดเผยว่าทางสถานทูตก็รู้สึกไม่สบายใจ แล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการต่างๆนะอันนี้คือมุมของ ตัวแทนสถานทูตเมียนมานะฮะแล้วเกี่ยวกับชาวเมียนมาที่เสียชีวิตนี้นะครับนายจ้างที่เป็นคนไทยนะ นายจ้างที่เป็นคนไทยเนี่ย ได้สะท้อนความรู้สึกที่น่าชื่นชมมากฮะ ในแฟนเพจความเห็นของผม นะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านายจ้างคนนี้คือคุณดา นะ เจ้าของร้าน Tex Toys นะ ซึ่งเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ช่วงกลางคืน บอกว่าต่อไปเนี้ยจะยังส่งเงินให้กับครอบครัวลูกจ้างคนนี้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
เสมือนว่าลูกจ้างยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเห็นอกเห็นใจมากเขาเป็นคนดีมากขยันมากคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะช่วงที่ให้สัมภาษณ์ ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วอยากจะให้พี่น้องชาวเมียนมาเนี่ยได้ฟังความรู้สึกของนายจ้างคนไทยนะ ไม่ได้มีความรู้สึกอื่นเลยกับเหยื่อของอาชญากรเด็กรายนี้ฮะ
ถามพี่อ่ะพี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าพี่ให้แต่ว่าพี่ต้องเอาเอาความกับน้องที่ยิงเอาเงินก้อนให้พ่อแม่เขาแต่ส่วนตัวพี่อ่ะพี่มั่นใจว่าพี่ต้องจ่ายเหมือนเสมือนน้องเขามีชีวิตอยู่เขาเคยจ่ายแม่เขาเดือนละหมื่นพี่ก็จะจ่ายหนึ่งหมื่นบาทกับแม่เขาไปตลอด ตามตามที่ที่คุยกับเด็กๆไว้ว่าจ่ายไปตลอดจนที่สิ้นเพราะน้องน้องเป็นนะน้องเป็นเด็กน่ารัก
ปกติน้องทำงานอยู่กับน้องก็อยู่กับทำงานเรามานานเนี่ยครับ
น้องเป็นใจดี น้องอะทำเคยทำงานมาก่อนแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ แต่น้องอะ คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นภาษาเงินเดือนเขาก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเสียชีวิตเนี่ยผู้ที่ทำให้เขาเสียชีวิตก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเขาต้องจ่ายให้กับทางบ้าน เพราะเงินเดือนน้องก็ไม่ได้ว่าน้อยเขาไม่ได้พม่าธรรมดาเขาพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาจีนได้แล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัด
ก็คือเราอยากเรียกร้องให้ให้ฝั่งให้ฝั่งญาติของเด็กที่ก่อเหตุนะครับมารับผิดชอบด้วยถูกต้องไหมครับ
อ่านไทยได้ ตอนนี้พี่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะคะแต่ว่าพี่อยากจะ ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงไม่ได้คิด
อืม
ตอนนี้อยากจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรเพราะพี่เพิ่งมา
อ๋อโอเค
อ๋อคืออยากทราบจากเขาว่ามันมายิงเพราะอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับหรือว่า
เออ ยิงเพราะอะไรนะพี่ก็ไม่รู้อีก
อ๋อ
แต่ไม่มีโกรธแค้นแน่นอนเพราะน้องไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
อืม
น้องเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วพี่ยังไม่กล้าบอกแม่เขาเลย พี่ไม่รู้ว่าแม่เขาจะยังไงเพราะเขาต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อแม่ได้ยินมาว่าเลี้ยงพ่อแม่แต่โชคดีที่เขากลับไปพม่าเมื่อเดือนเมษา อืม
อืม
ในฐานะที่เขาเป็นคนต่างด้าวเนี่ยเราเป็นคนไทยเราจะสู้คดีเขาแทนเขา
ต้องสู้อยู่แล้วเพราะว่าน้องอ่ะก็บอกแล้วว่าน้องเขาก็มีต้องเลี้ยงพ่อแม่นึกออกไหมคะ
เราก็พร้อมที่จะดำเนินคดีช่วยช่วยเขาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็อยากจะ อย่างบอกว่าตอนเห็นคลิปก็ตกใจมากว่าน้องปลอดภัยน้องไหนปลอดภัยอ่ะน้องพี่อ่ะยังไม่ปลอดภัยแต่น้องคนยิงปลอดภัยแล้วยังไงเหรอ คือคือนึกออกไหมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโทษทางห้างอ่ะพี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าใครก็เข้าออกประจำอยู่แล้ว
อ้างแบบนี้อีกไหมกังวลกลัว
กังวลมันกังวลอยู่แล้วแหละชีวิตคนชีวิตหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยมันก็คือชีวิต ที่ไม่เคยแยกอยู่แล้วแต่ว่ากังวลไหมกังวลอยู่แล้วแต่เรื่องเงินก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะใช้วิธีไหนดีที่จะเอาเงินเข้าแบงก์เพราะทุกวันนี้ก็สแกน
อืม
คิว อาร์ code หรืออะไรอยู่แล้วแต่จะทำยังไงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืมพี่มองพี่มองว่าปัญหาเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันทำให้สังคมดูน่ากลัวหรือเกิดความอันตรายกับแบบเราไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่
อย่างนั้นเดี๋ยว จริง จริงๆถามพี่มันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วเนาะในทุกวันนี้แต่พอมันมีข่าวยิ่งเศรษฐกิจบ้านเราเรื่องคนต่างชาติเรื่องอะไรมันก็เยอะอยู่แล้วแบบมันน่ากลัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ว่ารัดกุมแบบนี้มันก็ดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้ครอบครัวของน้องยังไม่ทราบเรื่องใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เพิ่งมายังไม่เจอใครเลยอ่ะ
อ้างแบบนี้อีกไหมกังวลกลัว
เนี่ยเป็นไงคุณมิว
ก็ซาบซึ้งใจแทนนะคะ
นี่คือนายจ้างชาวไทยนะ
อืม
ซึ่งเป็นนายจ้างของชาวเมียนมาที่เสียชีวิตไป
ค่ะ
แล้ววันนี้เจ้าที่สถานทูตเนี่ยไปติดต่อเพื่อรับศพแล้วก็กระบวนการต่างๆที่จะดำเนินการต่อ ก็อยากจะส่งสารตรงเนี้ย
อืม
นี่คือหัวอกของคนที่เป็นนายจ้างคนไทยเองอะ
ค่ะ
ชื่นชมน้องเขาทำงานเก่งมาก แล้วจะส่งเสียต่อส่งเงินไปที่บ้านให้เหมือนเขายังมีชีวิตอยู่
อืม
เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่ได้คิดเป็นอื่นเลยนะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนจีนเสียชีวิตมีคนเมียนมาเสียชีวิต แต่การตกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่ได้ตกเป็นเหยื่อโดยการถูกเจาะจงว่า จะสังหารกลุ่มนี้ไม่ใช่ มันเป็นการก่อเหตุซึ่งตอนนี้เจ้าที่กำลังคลี่คลายอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคนไทยยืนยันได้ก็คือชาวต่างชาติทุกชาติที่เดินทางมา ท่านไม่ใช่เป้าหมายของการก่อเหตุร้าย
ค่ะ
นี่คือความจริงที่เราอยากจะสื่อสารไป แล้วแม้กระทั่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งบางคนมองว่าเรามีอคติทางชาติพันธุ์นะดูใจของนายจ้างคนไทยสิฮะ
อืม
ไม่ได้เห็นเป็นอื่นเลยทุกชีวิตล้วนมีค่า นี่คือสิ่งที่คนไทยตอนนี้อยากจะสื่อสารจากเหตุการณ์นี้ ในแฟนเพจดาวแปดแฉกได้มีการเปิดเผย ผู้กองสังกัดวิทยุสังกัดศูนย์วิทยุผ่านฟ้าและเจ้าที่รับแจ้งเหตุ ใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีเจรจาเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุ ให้มอบตัว ซึ่งผู้ก่อเหตุใช้โทรศัพท์มือถือแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งว่ายิงประชาชนในห้าง คือมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยหรือ
อืม
เมื่อวานนี้ ระหว่างเกิดเหตุ มีการโทรศัพท์โดยตัวคนร้ายเองอะ
ค่ะ
นะ โทรไป สอบถามว่าทำแบบนี้จะติดคุกไหม เจ้าหน้าที่เขาก็เลยยื้อเวลาตรงนั้นไว้ คุย เพื่อไม่ให้มันไปก่อเหตุอีก
อืม
ในระหว่างนั้น นะอันนี้คือข้อมูลอีกมุมหนึ่ง
โห
อันนี้เปิดเผยโดยแฟนเพจดาวแปดแฉกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดที่มากกว่านี้ก็คงจะเป็นเรื่องในสำนวนแหละ วันนี้มีรายละเอียดก็คือข้อหาที่อาชญากรรายนี้โดนนะห้าข้อหาหนัก หนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ
สองพยายามฆ่าสามมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต สี่พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตและก็ห้ายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต คือข้อหาตามกฎหมายทั่วไปเนี่ยโดนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในการขึ้นศาลทีนี้ก็จะมีกฎหมายเฉพาะสำหรับผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ยังเป็นเยาวชน ตรงนั้นแหละที่เป็นประเด็นนะแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัว คนร้ายที่ก่อเหตุนี้ นะนำตัวไป ที่ศาลฮะวันนี้ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวนะ นี่ครับ นะกระบวนการหลังจากนี้ก็จะเป็นการไต่สวนยื่นคำร้องต่อศาลฝากขังฮะ นะ ส่วนวันนี้ผลอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้โฆษกศาลยุติธรรมคุณสรวิทย์ลิมปะรังสี ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะฮะ การกระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย กรณีเด็กถ้าเกิดเป็นเรื่องการป่วยทางจิตจริงเนี่ย หากศาลเห็นว่า พ่อแม่เด็กดูแลได้ก็ให้พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลและอาจวางมาตรการกำหนด แต่ถ้าเห็นว่าพ่อแม่เด็กดูแลไม่ได้ก็อาจให้องค์กรหรือหน่วยงานอื่นที่ดูแลด้านเด็กดูแลแทนหรือสถานที่ที่ศาลเห็นสมควร นะ ส่วนเรื่องของความเสียหายนะพ่อแม่ก็ต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองเก้า ยกเว้นว่าพ่อแม่จะพิสูจน์ได้ว่าตนเองไม่ได้มีส่วนผิด
ค่ะ
นะอันนี้คือมุมทางกฎหมายฮะ แล้วก็ทางผบตรวันนี้นะได้มีการเปิดเผย ว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุส่วนใหญ่เนี่ย นะที่ มีเหตุการณ์ที่โดนจับแล้วก็มีการดำเนินคดีแล้วมีการเก็บสถิติกัน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ให้สัมภาษณ์หลังหารือกับนายกเศรษฐา นะโดยผบตรเนี่ยเปิดเผยว่า ปืนเนี่ยจะเป็นแบงก์กันเป็นส่วนใหญ่ปืนจริงเนี่ยแทบไม่มี
อ๋อ แบล็งกันคือยิงออกมาไม่มีลูกอะนะคะ
แต่ว่า เหตุการณ์กรณีนี้เนี่ย ที่มีการจับกุมได้เนี่ย มีการดัดแปลงอ่ะ
ใช่ เป็นแบล็งกันไปดัดแปลง
แล้วก็ทำให้คนตายได้จริงๆเพราะกระสุนจริง
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากผบตรฮะ
ที่มันเป็นปืนจริง แทบจะไม่ได้ออกมากระทำความผิดเลยที่ที่เราเห็นใช้นักเรียนตีกันหรืออะไรเนี่ยกลับเป็นสถิติของปืนที่เป็นแบงก์กันซึ่งสพฐเนี่ย ส่งรายละเอียดมาให้กราฟของการการใช้ปืนที่เป็นปืนแบงก์กัน มันขึ้นมาสูงมากนะครับ แต่มันไม่มีกฎหมายใดที่ไปบังคับเขาการนำเข้าผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรนำเข้านะครับคนขายขออนุญาตขายคนซื้อไม่ต้องมีใบอนุญาตเลยครับ นี่คือช่องว่างของกฎหมายแล้วคนคนซื้อไม่ต้องมีใบอนุญาตแล้วก็เอาไปดัดแปลงเมื่อวานเนี่ยเป็นแบงก์กันนะครับแล้วก็เอาไปดัดแปลงทำตาม YouTube
อันนี้คือภาพรวมคดีอื่นๆ
นี่ค่ะ ค่ะ
แต่คดีนี้เฉพาะเจาะจงเนี่ยเป็นการเอาปืนมาดัดแปลง
ใช่ เป็น blank gun blank gun ก็คือปืนที่เป็นปืนจำลองค่ะท่านผู้ชม แล้วเคสนี้เนี่ยคือเด็กคนนี้เนี่ยเอาไปจำลอง
อืม
เอ้ย เอาไปดัดแปลงทำให้มันสามารถยิงได้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย blank gun เนี่ยซื้อทั่วไปโดยปกตินะ ใน Facebook ก็มีนะคุณสันติสุข
อืม ครับเนี่ยตรงเนี้ยจะทำยังไงทีเนี้ย่
ใช
จะป้องกันยังไงในเมื่อมันมันซื้อได้ทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีดัดแปลงยุคนี้นะ มันเข้าอินเทอร์เน็ตน่ะ
คือ blank gun มันคือโมเดลปืนนะนึกง่ายๆแล้วอย่าลืมว่าพวกสิ่งเทียมอาวุธเนี่ยดัดแปลงเป็นกระสุนเนี่ยโอ้ยมันทำได้ไม่ยาก
เออ ครับ แล้วปืนจริงเนี่ยนะในเมืองไทยเนี่ยก็จำนวนมหาศาลอยู่แล้วกว่าสิบล้านกระบอกอ่ะอันนั้นคือปืนจริงนะ
ค่ะ
และยังไม่นับไอ้พวกที่เป็นแบงก์กันพวกนี้อีกทีเนี้ย